แน่นอนครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำเป็นภาษาไทยทั้งหมดสำหรับช่อง Auto Car Garage เกี่ยวกับขีปนาวุธ Hyunmoo-2C ปี 2026 ของไทยพร้อม intro 30 วินาทีแบบเร้าใจตามที่คุณขอไว้ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car Garage ช่องที่จะพาคุณทะลุทุกขีดจำกัดของเทคโนโลยี วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ระดับชาติ ประเทศไทยกำลังจับตามองขีปนาวุธ Hyunmoo-2C จากเกาหลีใต้ ซึ่งอาจเข้าประจำการในปี 2026 มันยิงได้ไกลแค่ไหน เร็วขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ และทำไมมันถึงทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มระวังตัว จรวดลูกนี้ไม่ใช่แค่โลหะธรรมดา แต่มันคือพลังอำนาจที่อาจเปลี่ยนสมดุลภูมิภาค ไปดูกันเลย เสียง intro ช่องเอฟเฟกต์สั้นๆ 3 วินาที Auto Car Garage ไฮเทคทุกองศา เนื้อหาหลักภาษาไทย ในปี 2026 ประเทศไทยอาจจะได้เป็นเจ้าของขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทรงพลังระดับภูมิภาค นั่นคือ Hyunmoo-2C ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางจากประเทศเกาหลีใต้ และถ้ามันเข้าประจำการได้จริงนี่จะเป็นครั้งแรกที่ไทยมีศักยภาพการโจมตีระยะไกลด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงแบบนี้ Hyunmoo-2C คืออะไร Hyunmoo-2C Hyunmoo-2C เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่พัฒนาขึ้นโดยเกาหลีใต้ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ล้ำหน้าที่สุดในตระกูลฮุนมู โดยมีระยะยิงไกลสูงสุดถึง 800 กิโลเมตร บรรทุกหัวรบได้สูงสุด 1,000 กิโลกรัม และใช้ระบบขับดันแบบเชื้อเพลิงแข็ง ทำให้สามารถยิงได้รวดเร็วปลอดภัยและเคลื่อนย้ายง่ายกว่าระบบเชื้อเพลิงเหลว สิ่งที่ทำให้ Hyunmoo-2C โดดเด่นคือความแม่นยำสูงระดับวงกลมเป้าหมายแค่ 5 เมตร CEP น้อยกว่า 5 เมตร เรียกได้ว่าถ้าเล็งไปที่อาคารหนึ่งหลัง มันก็จะไปลงเป๊ะๆที่นั่นเลย ทำไมไทยถึงสนใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เร่งพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพทางทหาร โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอาวุธ ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศเริ่มมีขีปนาวุธและระบบป้องกันขั้นสูงมากขึ้น การมี Hyunmoo-2C จะช่วยให้ไทยสามารถ ป้องกันตนเองจากภัยคุกคามระยะไกล ส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยมีศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ ยกระดับการป้องกันประเทศสู่มาตรฐานใหม่ในภูมิภาค และเนื่องจากเกาหลีใต้เป็นพันธมิตรทางเทคโนโลยีที่ดีของไทย การจัดซื้อหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีในโครงการนี้จึงดูมีความเป็นไปได้สูง ราคาเท่าไหร่ คำถามที่หลายคนสงสัยที่สุด ขีปนาวุธลูกหนึ่งราคาเท่าไหร่ คำตอบคือลูกละประมาณ 6-8 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 220-300 ล้านบาท ต่อหนึ่งลูก แต่ถ้าซื้อทั้งระบบเช่น รถยิง เทล ระบบควบคุม ดาวเทียมสนับสนุน ศูนย์สั่งการ ระบบซ่อมบำรุงและการฝึกอบรม ราคารวมจะอยู่ที่ประมาณ 300-500 ล้านดอลลาร์ หรือราว 10,000-18,000 ล้านบาท แม้จะดูแพงแต่เมื่อเทียบกับงบประมาณกลาโหมของไทยที่อยู่ราวๆ 230,000 ล้านบาทต่อปี ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่จัดหาได้ หากเป็นการลงทุนเพื่อการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ จะเปลี่ยนเกมยังไง หากประเทศไทยได้ครอบครอง Hyunmoo-2C จริง จะเกิดผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หลายอย่าง ศักยภาพป้องกันเชิงรุกไทยสามารถยิงตอบโต้หรือลดภัยคุกคามจากระยะไกลได้ การยับยั้งศัตรู Deterrent คู่แข่งต้องคิดหลายรอบก่อนจะเสี่ยงเผชิญหน้ากับไทย เพิ่มอำนาจการต่อรองในภูมิภาคทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ศักยภาพด้านเทคโนโลยีไทยจะเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีความสามารถด้านขีปนาวุธขั้นสูง ข้อท้าทายที่ต้องพิจารณา แต่การมีขีปนาวุธก็ไม่ได้มีแค่ข้อดี ยังมีข้อท้าทายหลายอย่างเช่น แรงกดดันจากนานาชาติโดยเฉพาะในแง่ของสนธิสัญญาและการควบคุมอาวุธ ความเสี่ยงด้านเทคนิคต้องมีการฝึกอบรมและโครงสร้างรองรับที่แข็งแรง ผลกระทบทางการทูตอาจต้องตอบคำถามจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย เวียดนามหรือแม้แต่จีน บทสรุป Hyunmoo-2C ไม่ใช่แค่จรวดแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับอำนาจทางยุทธศาสตร์ของประเทศ ขีปนาวุธลูกนี้มีความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยระยะยิงที่ไกล ความแม่นยำสูงและศักยภาพในการยับยั้งศัตรู หากไทยสามารถนำมันเข้าประจำการในปี 2026 ได้จริง ก็ถือเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย และเป็นสัญญาณบอกกับทั้งภูมิภาคว่า ไทยพร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ปิดท้ายน้ำเสียงจริงจังแต่อุ่นใจ และนี่คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Hyunmoo-2C จรวดที่อาจกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพไทยในอนาคต หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ทั้งเทคโนโลยีความเร็วและพลังฝากกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ออโต้คาร์การาจเราพาคุณเข้าสู่โลกอนาคต ต้องการให้ผมใส่เสียงบรรยาย คำบรรยาย ซับไตเติล หรือจัดรูปแบบสคริปต์สำหรับเทเลโปรมเตอร์เพิ่มไหมครับ